มาต่อกันที่เรื่องนี้หลายคนบอกโหมหากาพย์ยาวนานมาก เรื่องของคุณพ่อ
ครับผม
นะฮะเรื่องอันนี้เข้าภารกิจที่เท่าไหร่นะ
ก็ภารกิจที่สี่ครับ
ภารกิจที่4แล้วนะ
ครับผม อ๋อ
ต่อจากภารกิจที่3
ครับผม
เป็นยังไง
ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่แจ๊คสวัสดีทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับผม
ก็หลังจากที่เสร็จภารกิจที่3นะครับพ่อก็มาเล่าต่อให้ฟัง
อืม อืม
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยคือเนื้อเรื่องอาจจะเนิบๆไปนะครับก็คือเป็นการตามหาข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็ต้นสายปลายเหตุนะครับของพระสามองค์
ครับ อืม ครับ
นะครับ ท่านก็เล่าว่าตอนหลังจากที่เสร็จภารกิจลาลีเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยคือแกก็เหมือนได้นิมิตมานะครับว่า
อืม
อยากรู้ไหมว่าต้นตอเนี่ยของพระสามองค์เนี่ยมาจากไหน
เออ ถูก
อะไรยังไงนะครับ
อืม
ทีนี้แกก็เลยย้อนกลับไปในภารกิจแรกๆนะครับ
ครับ
ที่แกได้มีโอกาสได้ไปที่โบสถ์ร้างแล้วก็ได้ไปนำพระสามองค์มา
อืม
ทีนี้มันมีเบาะแสตรงที่ว่า มีพระ นะครับรูปหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
นะครับอยู่ที่วัดแล้วบอกว่า พระ ที่มรณภาพไปได้สั่งเสียแกไว้ว่า
อืม
ถ้าใครก็ตามที่ถือพระมาให้ถือว่าคนนั้นเป็นเจ้าของเลย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ พระรูปนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ พระสามองค์ที่แกได้มาฉะนั้นแล้วแกก็เลยต้องจำเป็นต้องกลับไปนั่นนะครับ
ครับ อืม
แกก็กลับไปนะครับแล้วก็ไปเจอคือตอนแรกก็กลับไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรก็กะว่าจะไปที่วัดแต่ทีนี้เผอิญว่าคิดถึงผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็คือเป็นลูกชายของชายแขนขาดนะครับ
ครับครับ
ก็เลยไปนะครับแล้วก็ไปถามสารทุกข์สุขดิบอะไรเจอกันนู่นนี่นั่นก็คุยกันแล้วก็เล่าถึงสาเหตุว่ากับการมาครั้งเนี้ยเขาอยากจะมาหาคำตอบกับพระสามองค์นี้
อืม
ลูกชายของชายแขนขาดก็รู้สึกว่า น่าสนใจงั้นขอไปด้วยแล้วกัน
ครับ
นะครับทั้งสองคนก็มุ่งไปที่วัดวัดนี้นะครับแล้วก็ไปหาพระรูปนี้นะครับที่บอกว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับพระที่
อืม
มรณภาพไปนะครับ
อืม
ปรากฏว่าก็ไปเจอเสร็จแล้วเนี่ยพระรูปนี้เขาก็เลยบอกว่าพอดีว่าพระที่มรณภาพไปเนี่ยเขามีญาติอยู่
อืม
แล้วก็เลยเอาที่อยู่ให้นะครับจากนั้นพ่อแล้วก็ ชายของลูกชายแขนขาดเนี่ย
ครับ
ก็ไปนะครับไปตามที่อยู่ที่พระรูปนี้เอามาให้นะครับผม
อืม
ก็ไปถึง ปรากฏว่าไปเจอเป็นบ้านแบบ ซอมซ่อเลยนะพี่ซอมซ่อเลยแล้วในนั้นอ่ะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
กับลูกสาวนะครับก็เข้าไปแนะนำตัวว่าเนี่ยเขามาจากวัดนี้นะ
อืม ครับ
ว่าอยากจะมารู้จักพระที่มรณภาพไปเนี่ย รู้สึกว่าเป็นคืออยากรู้ประวัติท่านนู่นนี่นั่นก็คุยสัพเพเหระไปปรากฏว่าน้องสาวเขาก็แบบเหมือนลอยๆเหมือนแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกคือต้องการอะไรอยากจะรู้อะไร
อืม อืม ครับ
บังเอิญว่าพ่อยังไม่ได้พูดอะไรแต่ ผู้หญิงคนนี้เขาเห็นพระสามองค์ที่อยู่ตรงหน้าอก
อืม
ซึ่งมันหลุดออกมานอกเสื้อเขาบอกว่าเอ้ยไปได้พระนี้มาจากไหน
เออ
คราวนี้ก็เริ่มแล้วพ่อก็เลยถามว่าแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าพระตรงเนี้ยคือมีอะไรเอะใจกับคุณหรือเปล่า
เออทำไมถึงทักเรื่องพระ
ใช่ทำไมถึงทักเรื่องพระ
อืม อืม
เขาบอกว่า พระสามองค์เนี้ย มันเป็นของ พี่เขา
อืม
ซึ่งบวชเป็นพระ
อืม
ก็คือพระรูปนั้น
อืม
เขาบอกว่าพระรูปที่มรณภาพไปอ่ะเป็นพี่ชายของเขา
อืม
ที่มรณภาพไปนะครับก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้คืออยากรู้เรื่องราวพระเนี่ยท่านเป็นเจ้าของได้ยังไงอะไรยังไงนะครับ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยพระคือพี่เขาเนี่ยก่อนที่จะเป็นพระเขาเป็นนักเลงมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นคนเล่นของด้วย
อืม อืม
พวกของขลังของอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพอเป็นนักเลงแล้วก็คู่กับของขลังของอะไรก็ชอบไปท้าคนนู้นทีท้าคนนี้ทีนะครับจนมีอยู่ช่วงหนึ่งปรากฏว่าไปปะทะกับนักเลงทั้งหมด3คนด้วยกัน
อืม อืม
นะครับมี3คน มีคนหนึ่งชื่อชาติ
อืม
อีกคนหนึ่งชื่อบุก และอีกคนหนึ่งชื่อชนะ
อืม
นะครับทั้ง3คนเนี่ยคือเหมือนเอาของมาลองกันใส่กันตลอดเวลานะครับชิงไหวชิงพริบแล้วก็ชิงเหมือนใครที่มีของเด็ดกว่าก็เอามาสู้กันนะครับ
อืม
ผู้หญิงคนนี้เล่าว่าหลังๆเนี่ยคือเขาไม่ได้สู้ด้วยคาถาแล้วก็ของขลังอย่างเดียวละเขาเริ่มใช้ดาบเขาเริ่มใช้มีดในการแทงกัน
ครับ อืม
และสุดท้ายก็คือ เหมือนกับดวลกันตัวต่อตัว
ครับ
แต่ไม่ได้ฆ่ากัน อาจจะใช้อะไรบางอย่างซึ่งทำให้ทั้ง3คนเนี่ยเสียชีวิต
อืม
แล้วก็ตายลงไปนะครับคือตอนนั้นนะพอตายไปเสร็จแล้วเนี่ยคือ เขาบอกว่าพี่ชายเขาเนี่ยรู้สึกเหิมเกริมมาก
อืม
บอกโอ้โหตัวเองมีของเด็ดมากนู่นนี่นั่น ทั้ง3คนเนี่ยจัดงานศพในแต่ละครั้งที่เวลาต่างกันนะครับ
อืม
ผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังว่า พี่ชายเขาอ่ะก็จะบุกไปที่สุสานนะครับแล้วก็ไป เหมือนไปเคาะตรงกะโหลกเนี่ย
อืม
คือเขาเรียกว่าปั้นเหน่ง
อ่าใช่
ไปหยิบปั้นเหน่งมาแล้วก็มาลงคาถาแล้วเก็บไว้ที่ตัว
อ่า
ทั้ง3คนเลย
ครับ
แล้วเขาก็มาเล่าว่าอันเนี้ยเขาจะเก็บไว้เพื่อให้วิญญาณสะกดวิญญาณแล้วก็ให้วิญญาณเนี่ยเหมือนเป็นผีทาส
อืมเอาไว้ใช้งาน
เหมือนเป็นเอาไว้ใช้งานสำหรับตัวเองเลยนะครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าพอเก็บไว้ที่ตัวอย่างเงี้ยเรื่องราวกลับมันตาลปัตร
อืม
นะครับมันกลายเป็นว่าคือสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยคือครอบครัวของ ชาติบุกแล้วก็ชนะเนี่ยเริ่มแย่ลงเรื่อยๆเริ่มแย่ลงเรื่อยๆทุกๆอย่างคืออาจจะเป็นผลเอฟเฟกต์จากคาถาหรืออะไรต่างๆในความเชื่อของคนนะครับผม
อืม อืม
ทำให้ครอบครัวเขา บ้านแตกสลายขาดนะครับคนในครอบครัวฆ่าตัวตาย
ครับ อืม
แล้วก็คือทำอะไรก็ไม่ขึ้นเลยนะครับด้วยความที่แบบเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่ารู้สึกสำนึกตัวเอง
อืม
นะครับก็เลยบวช
ครับ
แบบไม่สึกเลยนะครับหลังจากนั้นอ่ะคือเขาก็เอาปั้นเหน่งเนี่ยทั้ง3อันเนี่ยมาบดให้เป็นผง
อืม อืม
นะครับแล้วก็เริ่มแบบสร้างองค์ องค์พระขึ้นมาสามองค์ด้วยกันนะครับผมแต่ยังไม่ได้รวมกันนะพี่
ครับ อืม
ยังไม่ได้รวมกันเขาก็พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เดินมานะครับมาบอกกับน้องสาวเขาในขณะที่เป็นพระแล้วนะครับมาบอกว่า
ครับ
วันหนึ่งเนี่ย พระสามองค์เนี่ยน่าจะกลับไปสู่เจ้าของที่แท้จริง
อืม
อาจจะเป็นญาติเขาหรืออะไรก็ตามเนี่ยคือมาตามหาพระสามองค์นี้
ครับ
นะครับหลังจากนั้นไม่นานคือน้องสาวก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ข่าวข่าว พี่ชายเขาอีกเลย
อืม
จนมารู้ว่าพระท่านเนี่ยมรณภาพ
อืม
เพราะโดนคนทำร้าย
ครับ
นะครับ เขาก็บอกโอ้โหคือลูกชายของชายแขนขาดพอฟังเสร็จเขาก็รู้สึก ตื้นขึ้นไปเลยว่า คนที่ทำเรื่องทุกอย่างเนี่ยคือเป็นพ่อของเขาเอง
อืม อืม
เป็นพ่อของเขาเองอะไรเงี้ยก็เลยอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยคือพระสามองค์เนี่ยเกิดมาจากพระรูปนี้นะครับที่ทำการเอาปั้นเหน่งมาปั้นเป็นผงแล้วก็ปั้นเป็นพระองค์ขึ้นมานะครับ
อืมอืม อา อา
หลังจากนั้นเนี่ยคือเขาท่านก็เก็บเอาไว้แล้วชายแขนขาดเนี่ยก็ไปขโมยมา
อืม
โดยการทำร้ายเขาอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ จนท่านมรณภาพแล้วก็เอาพระเนี่ยไปเก็บไว้ที่โบสถ์
อืม อืม
นะครับ
เอาไปฝังไว้ตรงนั้น
ชายไปฝังในหลังจากนั้นคือเกิดอุบัติเหตุคือมันเหมือนเป็นผลกรรมที่แบบทำต่อเนื่องต่อเนื่องไปคุณก็จะโดนรับกรรมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาๆๆๆอา อืม ครับ
หลังจากนั้นคือพอเขารู้ความจริงแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเสียใจนะครับ
อา
กับสิ่งที่พ่อก็เคยทำไป
ครับ
นะครับก็เลยเดินทางกลับไปที่บ้านของผู้ชายคนเนี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเอางี้
อืม
ผมว่าผมจะบวช
ครับ
บวชทดแทนในสิ่งที่พ่อเคยทำไว้
อืม
ทำให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยโอเคพ่อก็บอกว่าโอเคเห็นด้วยเห็นด้วยนะ ก็พักกันไป
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดำเนินเรื่องในตอนเช้าของวันต่อไปนะครับ
ครับ
ในตอนนอนนะ พ่อฝันนะครับอยู่ดีๆมีเสียงชายแก่คนหนึ่ง
อืม
เหมือนเดิมเลยเหมือนทุกๆครั้งที่เคยได้ยิน
ครับ
มีเสียงลอดออกมาว่าค้นหาการขออภัย
อืม
เป็นเสียงแว่วมา ในฝันบอกค้นหาการขออภัย
ครับ
หลังจากนั้นพ่อก็ตื่นขึ้นมานะครับเป็นแบบรุ่งเช้าพอดีเลย นะก็เลยไปจัดการเรื่องการบวช
อืม
ของลูกชายของชายแขนขาดเนี่ยให้เสร็จสิ้น
อืม
พอเสร็จสิ้นเสร็จก็ออกมานะครับออกมาแล้วก็เริ่มรู้สึกว่า สิ่งที่มันมีนิมิตอยู่ในหัวนะว่าให้ไปขอการขออภัยเนี่ย
อืม
มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับพระสามองค์
ครับ
ที่เรารู้แล้วว่าพระสามองค์เนี่ยเป็นผงกระดูกของคนที่ชื่อชาติบุก
อืม
แล้วก็ชนะ
อืม
ทีเนี้ยเราจะไปขออภัยอะไรยังไง กระพับพระสามองค์นี้กับวิญญาณสามตนนี้
อืม
ฉะนั้นแล้วพ่อเลยจะต้องกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นซึ่งเป็นน้องสาวของพระ
อืม
ที่มรณภาพไปเขาน่าจะรู้ว่าสามคนนี้เขาอยู่ที่ไหน
อืม อ่า
มันคือจุดเริ่มต้นนะพี่
ฮะ
ในการเดินทางเพื่อที่จะไปค้นหาสามคนนี้
อ่า
คือญาติของสามคนนี้เพื่อไปทำอะไรสักอย่างในการขออภัย อาจจะไปคืนพระ
อ่า อืม
หรืออาจจะไปทำอะไรสักอย่าง
อืม
เท่านี้แหละครับ
อาจจะไปขออภัยหรืออาจจะไปปลดปล่อย
ปลดปล่อยวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าต้องปลดปล่อยเพราะว่าดูเหมือนว่า
ใช่
พระทั้งสามองค์เนี้ยถูกปั้นขึ้นมาจาก ชิ้นส่วน
ชิ้นส่วน
ของคนที่ถูกบังคับ
ใช่ครับ
เอามาสะกดวิญญาณไว้เพื่อเอาไว้ใช้งานต่างๆ
อือฮึ ใช่เป็นผีครับ
หลังจากนั้นก็มีการแปลสภาพให้กลายเป็นลักษณะของพระเครื่อง
ใช่ ใช่ครับอืม
เออนะฮะก็ เหมือนเดิมคุณผู้ฟัง รอกันต่อไป นะฮะอันนี้คือภารกิจที่4
ภารกิจกำลังจะเริ่มครับพี่
ครับ อะไรนะ
กำลังจะเริ่มภารกิจที่สี่ คือการขออภัย อ่า
นะฮะก็ยังไม่ถึงภารกิจที่
ยังเลยครับ
4ครับผมไม่รู้ว่าพ่อกั๊กหรือ กั๊กเองนะอันนี้ผมไม่รู้นะคุณผู้ฟังนะก็ รอดูกันต่อไปรอฟังกันต่อไปก็แล้วกัน
อืม
นะฮะสำหรับเรื่อง จริงๆแล้วนี่ชื่อเรื่องอะไรนะ
เริ่มต้นภารกิจที่สี่
ชื่อเรื่องทั้งหมด
ชื่อเรื่องภารกิจแล้วกันภารกิจชีวิต
ภารกิจชีวิต
ครับผม
นะฮะน้องอู๋อันนี้คือยังไม่ถึงภารกิจที่4นะเพิ่งเริ่มต้นภารกิจที่4นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณคุณบอยด้วยก็แล้วกันที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน